อุ้ย มีโตครับผม ว้าว ฝนตกออกอยู่ครับ นี่ตัวนี้ไหม งาขึ้นอีกแล้วพี่น้องเห็นบ่ มันล่มลงงาขึ้น สิมีหยังบ่ครับต้มห้อยบ่ ปานพี่น้องครับสอง สอง สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆลุงป้าน้าอาสู่ผู้สุขคนครับผม ลงทงมือนี้ครับบรรยากาศฝนตกครับพี่น้องอู้มึงเนี่ย น้ำเต็มเลยครับพี่น้องครับนี่พี่น้องมึงน้ำครับ น้ำเต็มเลย เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งครับพี่น้องปลายามปลาไหลครับบ่แม่นอีจู่เขาท่วมเบิดแล้วบ่ครับ ไปเมืองน้ำกันครับฝนตกทั่วประเทศได้ปีนี้โอ้มื้อนี้ <laughs> ไปครับผมไปเมืองน้ำกันครับ โอ้ยครับพี่น้องครับเมืองบรรยากาศ น้ำแบบไหลครับเนาะพุ่นนะ เมื่อคืนนี่บ่มีน้ำครับมื้อนี้แม่น้ำไหมมึงเนี่ยพุ่นนะ ท่วมบ่อีจู่เฮาโอ้ยังยังอยู่ยังยังอยู่ เป็นจังไดครับผม เช้านี้เฮาว่างเปล่า บ่มีหยังครับผม โอ้ย ใส่ไปนี่ละ ท่วมก็ท่วมไปตัวบ้านนี่ ไปครับไปต่อเลยเฮายาวๆ ฝนตกดีครับพี่น้องครับผม เป็นจังไดเนาะ อยู่ทางอีสานบ้านเฮาตกบ่ครับ จันทบุรีโอ้ลมนะครับลมเด้อ มาเมืองหมายนี้ครับผม หมายนี้ที่เป็นจังได อุ้ย มีโตครับผม ว้าว ฝนตกออกอยู่ครับ นี่โตงามเลยครับผม สวยๆครับโอ้เสียงลมด้วยพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยครับผม งามๆหมายนี้ครับอ้าวใส่ถุงครับใส่ถุง อ่านี่ครับผมแต้มแรกครับพี่น้องครับ ตัวงามๆอยู่ไปต่อครับผม หนึ่งแต้มแล้ว เป็นกันนะครับ ผ้าหญ้าครับ หมายนี้เขาจะเป็นยังไงครับพี่น้องมามองน้ำกัน ยังไงเนาะหมานหมานเด้อ อุ้ยมีอยู่ครับผม พี่น้องเห็นบ่ครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก อ่าแต้มที่สองครับผม งามๆ เอ้ตัวบ่ใหญ่ อ่าครับผมมาได้สองแต้มแล้วครับผมนี่ สองแต้มน้อยๆดอก ไปไปกันต่อครับผม ยังไงนี่โอ้น้ำท่วมบ่นี่ น้ำท่วมอีจูโอ้ย น้ำท่วมอีจูครับผม เป็นจังไดน้อนี่ น้ำคือใสแท้ ยังบ่ บ่ครับว่างเปล่า เหยื่อยังยังอยู่อ่ะ ใส่ไว้ครับ เลย ไปต่อครับเฮา โอ้ลมลมลม บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ฝนตก อากาศเย็น พายุเข้า อันนี้ก็ล่มครับเป็นจังไดนี่ คือล่มคือล่มมามาเมืองน้ำกัน น้ำไหลบ่คือล่ม นั่น มีโตครับโอ้พี่น้อง เสียดายแท้ครับตาย หุย โอ้มันล่มแล้วมันบ่มีอากาศขึ้นมาหายใจได้ ตายจ้อย บ่เป็นหยังเข้าตู้เย็นได้ครับตัวนี้แบบนี้ ไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้ครับ เขาฟิตไว้ไปเอาแต้มสาม อ่าครับผมสามแต้มแล้วครับ ถุงเที่ยวถึกน้ำโอ้ตายครับเสียดายบ่เป็นหยัง โอเคครับไปต่อเฮา มามาหมายนี่เขาจะไปจังได ฮึ มีหยังบ่ มีครับนี่ เออแต้มสี่ ตัวไอตัวเล็กตัวเล็ก ไอตัวเล็กครับ อ้าว ตัวเล็กก็เอาสี่แต้มแล้วครับผม ครับสี่แต้มครับ อ้าว ไปต่อครับฮะ โอ้หญ้าแบบสูงเลยครับนี่ หญ้าเขียวครับเลย เอามาเมืองไม้นี่ครับเอา งาคือเป็นขึ้นๆแบบนี้ครับผม งามันขึ้นไหม นี่ไหม ทำมึงทำมึง ตัวต้มเหล้าบ่ นั่นบ่ต้มครับบ่ต้มครับของแท้ครับ บ่ต้มครับผม นี่ว่าเราตัวว่าเราตัวพี่น้อง แต้มที่ห้าครับผมตามมา สวยๆเลย เอา โอ้โหหวานๆครับมื้อนี้ครับ ถุงเรียบร้อยครับหาแต้มครับผมนี่ตัวใหญ่อยู่ไปต่อครับเนาะ นี่ครับมามืออีกไม้นึงครับผมใกล้ๆกันครับบ่ไกลบ่ไกล เพราะหญ้ามันหกผมบ่ใส่ไกลกันครับ จะได้คือเป็นเงียบๆมีหยังบ่ โอ้บ่มีครับว่างเปล่าเนาะ ใส่ไปคืนกัน เหยื่อยังมีอยู่ ไปกันต่อครับ หญ้าแบบหนาเลย โอ้น้ำท่วมบ่นี่ คือเป็นลมๆแนวนี้ครับ โอ้น้ำไหลน้ำไหล อุ้ยมีโตครับผมมีโตแล้ว โอ้ แม่หกแล้วครับผมหกแต้มนี่แล้ว นี่นี่นี่ โอ้งามงามงาม ใส่ถุงครับใส่ถุง นี่ครับผมอ่าได้หกแต้มแล้วครับผมงามงาม ไปต่อครับเนาะ บรรยากาศฝนตกครับผม นี่พี่น้องครับไอ้ตัวนี้ไหม งาขึ้นอีกแล้วพี่น้องเห็นบ่ มันล่มลงงาขึ้น สิมีหยังบ่ครับต้มห้อยบ่ ปานพี่น้องครับสอง สองครับพี่น้องครับ โอ้โห สองตัว สองตัวครับผมงามเลย โอ้ เจ็ดแปดแต้มโอเคครับผม สวยสวยสวย ใส่ถุงเราครับผมโอ้ แบบน้ำครับเข่าสองเลยเมื่อกี้นี่ครับผม มาครับ ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ น้ำไหลครับโอ้ ว่าไม่น้ำสิท่วมอีจูเฮา เอามืออีจูตัวนี้อีกครับผม งาก็เป็นคือเด้งๆแต่ครับ แม่นบ่พี่น้อง งาขึ้นอีกแล้ว มันสิเป็นไงต้มห้อยวะ นั่นนั่นเข้าครับเข้า เข้าอยู่ เอาเลย เอาแล้วครับไม้นี่ ว่าละตัวว่าละตัว เอาครับใส่ถุงนะพี่น้อง นี่ครับใส่ถุงเรียบร้อยแล้วครับผม ไปเอาไม้สุดท้ายครับบัดนี้ สิเป็นจังไดเนาะไม้สุดท้ายเฮาครับ สิหมานบ่ครับคุณโอ้โห เดี๋ยวมันไกลๆก็จังเป็นงาขึ้นๆครับผม พี่น้องเห็นบ่ อีกงาขึ้นอีกแล้วบ่ ปกติมันจะแกบแกบกันนะ วันนี้งาขึ้นเอาพี่น้องครับ มาลุ้นน้ำกันอันสุดท้าย นายเขาอยู่เว้ย <laughs> ตัวน้อย โอ้ตัวน้อยกระดันงาขึ้นอยู่ หมายสุดท้ายครับผมเขาอยู่ โอ้เข่าท่าครับเข่าท่า นี่ครับ อ่าโอเคครับผม เอใส่ถุงเป็นที่เรียบร้อยครับผมมาเรียบร้อยแล้วครับไปกลับบ้านไป สรุปแต้มกันครับห้องใดเท่าใดมื้อนี้ นี่ครับผมมาลุ้นไปน้ำกันครับผม โอ้เสียดายตัวไตครับบ่เป็นหยังดอกว่า มันตัวใหญ่นะครับบอกก็บอกอยู่นี่ นี่ครับผม นี่ โอ้ตัวงามครับตัวงามนี่ นี่ครับผมได้หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบโตครับตัวนี้ สิบโตสิบ มีหมายหนึ่งเข้าสองเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับตัวงามๆเลย แต่ตัวไตอยู่ใส่ละ นี่บอกตัวไต นี่ครับตัวไต ไตตัวนี้ ตัวงามๆเลย โอเคครับผมนี่จะโลกว่าอยู่แล้วครับผม ตัวมันงามนะ แล้วก็ขอบคุณนะพี่น้องครับที่มึงจะจบคลิปเด้อกด ถูกใจกดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจให้ทิดเอ็ดนะครับผม นะครับโอกาสหน้าฝากไม่พอกันอีกครับผม นะครับไปละล่าปลาไหลกันครับ ขอบคุณครับอยู่ดีมีความสุขสวัสดีครับผม